สวัสดีนะครับทุกคนค่ำคืนนี้นะฮะฟุตบอลวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤษภาคมนะก็จะมีเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับรอบรองชนะเลิศนัดที่2นะฮะ2คู่น่าสนใจนะครับนี่ครับอาร์เซนอลเล่นในบ้านพบกับบียาร์เรอัลในเวลาตี 2แล้วก็โรม่ากลับไปเล่นในบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตี 2เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะครับสำหรับคู่ที่น่าสนใจนะครับซึ่งผมโฟกัสไปที่เกมอาร์เซนอลกับบียาร์เรอัลนะครับซึ่งมันยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้ง3หน้านะฮะส่วนเกมโรม่ากับแมนยูไนเต็ดผมมองว่าแมนยูยังไงก็ไม่น่าจะพลาดนะเพราะว่าเกมแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่ถลุงโรม่ามา 6-2 ไม่น่าจะพลาดนะครับที่จะเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศผมก็เลยรู้สึกว่า ความสำคัญแล้วก็การขับเคี่ยวอะไรต่างๆเนี่ย โรม่าไม่น่าจะพลิกสถานการณ์ได้นะครับแต่ว่าอาจจากแฮนดิแคปจาก rate ที่เปิดออกมามันก็อาจจะยังพอได้ลุ้นกันอยู่นะครับ ทีนี้นะครับมาดูโปรแกรมการแข่งขันอื่นๆกันหน่อยแล้วกันนะครับมีเกมบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเจอกับไฟบวกแล้วก็ฟุตบอลโปรตุเกสนะฮะก็มีเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีอียิปต์พรีเมียร์ลีกด้วยโอ้ฟุตบอลอียิปต์นะฮะ นะฮะแล้วก็ลีกรองๆนะครับโคปาลิเบอร์ตาโดเลสนะก็มีโปรแกรมเหมือนกันนะฟุตบอลสโลวีเนีย ฟุตบอลอาร์เมเนียนะฟุตบอลยูเครนฟุตบอลแอฟริกาใต้โอ้โหนะฟุตบอลเดนมาร์กก็มีนะครับ จริงๆไม่เหงานะค่ำคืนนี้นะฮะคืนวันพฤหัสบดีนะครับอ่ะแต่ว่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูเกมคู่นี้ดีกว่า ผมจะมาโฟกัสเกมของอาร์เซนอลกับบียาร์เรอัลกันแล้วกันนะครับเพราะว่าถือว่ายังออกได้ทั้ง3หน้าเพราะว่าเกมแรกเนี่ยอาร์เซนอลไปเยือนบียาร์เรอัลแล้วก็เป็นบียาร์เรอัลที่ชนะมา 2-1 แต่อาร์เซนอลเนี่ย ได้ away goal กลับมาเพราะฉะนั้นพวกเขายังมีโอกาสอยู่นะครับยังมีโอกาสนะฮะแฮนดิแคปเปิดออกมานี่ครับมี rate บังคับชนะสำหรับอาร์เซนอลด้วยนะครับต่อที่ 0.5 หรือว่าต่อครึ่งลูกนะครับ rate จ่ายอยู่ที่ 0.87 นะส่วนถ้าเชียร์ rate เนี้ยถ้าไปเชียร์ บียาร์เรอัลนะครับ rate จ่ายอยู่ที่ลบ 0.93 ตัวแดงนะครับฝั่ง บียาร์เรอัลจะจ่ายเต็มนะแต่ว่าฝั่งอาร์เซนอลก็ถือว่าจ่ายไม่ได้ขี้เหร่นะฮะสมมุติคุณเชียร์100คุณได้87เนี่ยนะครับผมว่าไม่ขี้เหร่นะแล้ว มองถึงความเป็นไปได้นะครับกับการที่อาร์เซนอลลุ้นบังคับชนะเนี่ยนะครับผมว่าก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับส่วนอีกหนึ่ง rate นะครับอาร์เซนอลเนี่ยอันนี้ขยับไปสูงนิดนึงก็คือต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกอันเนี้ยชนะ1ประตูได้เฮมุมเดียวนะฮะแต่ว่าถ้าจะให้ดีต้องชนะ2ประตูซึ่งถ้าเกิดว่าอาร์เซนอลชนะ2ประตู ได้เข้ารอบเลยนะครับจะได้เข้ารอบชิงชนะเลิศเลยนะครับเพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยเปิดออกมาให้เย้ายวนกันหน่อยแล้วกันนะครับแล้ว rate จ่ายดีด้วยนะครับเพราะว่าจ่ายอยู่ที่ลบ 0.87 ตัวแดงเห็นไหมครับจ่ายเต็มนะครับ rate เนี้ยสำหรับเชียร์อาร์เซนอลเนี่ยจ่ายเต็มเลยนะครับแล้วลุ้นเม็ดที่2เนี่ยโอ้โหได้เฮหนักๆเลยนะครับ อีกหนึ่ง rate นะครับอันนี้เป็น rate ที่อาร์เซนอลต่อปอนะครับต่อเสมอควบครึ่งจ่ายอยู่ที่ 0.67 นะครับเชียร์100ได้67ส่วนถ้าไปเชียร์บียาร์เรอัลเนี่ยจ่ายเต็มนะครับจ่ายลบ 0.73 เชียร์100ได้100เลยนะครับอันนี้คือ rate นะครับแฮนดิแคปและ rate จ่ายที่เปิดมานะครับ ทีนี้เรามาดูสกอร์สูงต่ำกันหน่อยนะครับสกอร์สูงที่2ลูกครึ่งควบ3จ่ายดีด้วยนะครับจ่ายลบ 0.93 ตัวแดงแต่ว่ามันต้องยิงรวมกัน2ทีมก็คือ3ประตูขึ้นไปนะครับต้องบอกแบบนี้3ประตูขึ้นไป ถ้ายิง3ประตูเชียร์สกอร์สูงได้ไหมได้ครับแต่ได้แค่ครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดีต้องมี4ประตูนะครับแต่ว่าจ่ายเต็มนะครับจ่ายดีด้วยนะฮะ แล้วก็สกอร์สูงอีก1 rate นะฮะก็คือ 2.5 2.5 ก็คือบังคับมี3ประตูนะ บังคับมี3ประตูก็ถือว่าจ่ายโอเคนะครับเนี่ยครับจ่าย 0.81 นะครับเชียร์100ได้81ผมว่าจ่ายโอเคนะฮะ แต่ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าจะยิงกันได้เยอะไหมแต่ว่า rate เนี้ยถ้าเชียร์ยิงน้อยนะถ้าเชียร์สกอร์ต่ำนี่จ่ายเต็มนะครับจ่ายลบ 0.89 ตัวแดงนะครับ อ่ะทีนี้อีกหนึ่ง rate นะครับสกอร์สูงต่ำก็คือ2ลูกควบ2ลูกครึ่ง อันนี้ก็เหมือนกลางๆนะ ถ้ายิงรวมกัน2ประตูก็เสียมุมเดียวนะครับแต่ถ้าจะให้ดียิงรวมกัน3ประตูก็ได้เฮนะฮะจ่ายอยู่ที่ 0.62 ถ้าเชียร์ยิงน้อยนะครับยิงต่ำก็จ่ายที่ลบ 0.70 ตัวแดงนะครับนี่คือ rate ที่เปิดมานะครับสกอร์สูงต่ำมาดูเชียร์ผลการแข่งขันกันหน่อยถ้าเชียร์อาร์เซนอลชนะจ่าย 1.85 เชียร์บียาร์เรอัลชนะจ่าย 3.75 แล้วก็เชียร์เสมอจ่าย 3.65 ครับแล้วตรงนี้เป็นเชียร์สกอร์จบเลขคี่เลขคู่นะจบเลขคี่เนี่ยจ่าย 0.91 จบเลขคู่จ่ายลบ 0.99 ตัวแดง นะครับ อันนี้คือเต็มเวลานะเต็มเกมนะครับทีนี้มันมีครึ่งแรกด้วยทุกคนครึ่งแรกเนี่ยเปิดออกมานะครับอาร์เซนอลต่อปอนะครับจ่ายลบ 0.95 ตัวแดงจ่ายดีด้วยนะครึ่งแรกนะครับเหมือนว่าบังคับว่าอาร์เซนอลยังไงก็ต้องมีสัก1ลูกชนะสัก1ประตูโอเคละนะครับจ่ายดีด้วยส่วนถ้าอีก rate หนึ่งก็คือเสมอนะ rate ราคาเสมอเปิดออกมานะครับจ่ายฝั่งอาร์เซนอล 0.49 จ่ายฝั่งบียาร์เรอัล0ลบ 0.57 ตัวแดง นะครับก็ดูว่าครึ่งแรกเนี่ยจะออกหน้าไหนนะถ้าเจ้าก็เคลียร์ไม่มี อะไรเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้นะมาดูสกอร์สูงต่ำครึ่งแรกกันหน่อยนะครับเปิดออกมามี1ประตูแล้วก็มี1ลูกควบ1ลูกครึ่งก็เท่ากับว่าอาจจะต้องลุ้นเม็ดที่2นะทั้ง2 rate เลยนะครับสำหรับสกอร์สูงนะ ก็ทีนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับดู rate การจ่ายก็ได้นะครับว่าเฮ้ยมันจะสูงหรือเปล่ามันจะยิงกันไหมครึ่งแรกอะไรแบบนี้ถ้าไม่ยิงคิดว่ามันไม่ยิงก็เชียร์ยิงต่ำก็ได้นะครับอาจจะจบ 0-0 ก่อนครึ่งแรกค่อยไปบู๊กันในครึ่งหลังนะครับ ส่วน ครึ่งแรกนะเชียร์อาร์เซนอลชนะเนี่ยจ่าย 2.43 ถ้าไปเชียร์บียาร์เรอัลเนี่ยจ่ายที่ 4.50 นะครับแล้วก็เชียร์เสมอจ่ายที่ 2.15 นะครับนี่คือ rate นะที่เปิดออกมานะครับทีนี้ผมจะให้มาดูพวกสถิติกันหน่อยแล้วกัน ดู ESPN นะครับผมใช้เว็บของ ESPN เช็คนิดเดียวนะครับก็คือฟอร์ม ล่าสุดในอาร์เซนอลบุกชนะนิวคาสเซิลในเกมพรีเมียร์ลีกมา 2-0 นะครับแน่นอนว่าเรื่องของสถานการณ์ในลีกพวกเขาอาจจะลุ้นยากละที่จะไปลุ้นพื้นที่ top 4เพราะฉะนั้นเนี่ยในยูโรปาลีกเนี่ยลุ้นได้เต็มๆเลยนะครับ นะฮะนี่ฮะนัดแรกนี่บุกไปแพ้บียาร์เรอัลมา1-2ได้ away goal กลับมาด้วยนะผลงานภาพรวมก็คือชนะ2นะเสมอ1แล้วก็แพ้ไป2นะครับ อาจจะดูไม่ค่อยสม่ำเสมอนะสำหรับอาร์เซนอลนะครับส่วนบียาร์เรอัลเนี่ย5เกมในทุกรายการนะครับชนะไป3แล้วก็แพ้ไป2นะครับล่าสุดเนี่ยชนะเกตาเฟ่ใน ลาลิก้ามา 1-0 แล้วก็เมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วก็พฤหัสที่แล้วนะชนะอาร์เซนอล 2-1 ในยูโรปาลีกนี่แหละนะครับแล้วก็การเจอกันหน่อยนะ head to head นะครับนัดแรกเจอกันบียาร์เรอัลชนะ 2-1 แล้วถ้าย้อนกลับไปนะ มันมีเกมแชมเปี้ยนลีกที่เจอกันมาเมื่อนู่นอะปี 2009 แล้วก็ปี 2006 อย่างเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2009 ถ้าเล่นที่บ้านอาร์เซนอลอาร์เซนอลชนะบียาร์เรอัลไป 3-0 เลยนะ แล้วก็มีบุกไปเสมอ 1-1 แล้วก็ปี 2006 อ่ะ บุกไปเสมอบียาร์เรอัล 0-0 แล้วก็กลับมาชนะ 1-0 ที่บ้านนะครับ คือถ้าเล่นที่บ้านอาร์เซนอลก็ยังพอไว้เนื้อเชื่อใจได้อยู่นะถ้าแบบเนี้ยนะครับ อ่ะซึ่งจาก rate ที่เปิดมาเนี่ยผมชอบ rate ที่บังคับชนะเหมือนกันนะครับคือถ้าเกิดจบ 1-0 อาร์เซนอลเข้าชิงจบ 2-1 ต่อเวลา ซึ่งผมมองว่าอาร์เซนอลดีพอที่จะเบียดชนะได้นะครับในเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับทีเด็ดบวก10สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม ฝากฝังเลยนะครับฝากใจเชียร์ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะฮะจะเป็นทีเด็ดให้กับทุกคนได้เฮแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้ครับเลือกเชียร์อาร์เซนอลครับ และอย่าลืมนะครับทุกคน ลังเลมันมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจเลยครับ